ชิกนะคะ
นะครับ วันนี้พี่น้องจากตำบลโนนสวางนะครับ สิได้มาปลูกต้นไม้นะครับ บริเวณป่าช้าบ้านหนองยาง หมู่ 2 นะครับ มีท่านผู้อำนวยการ รพ.สต. แก่งลิง แล้วก็ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวาง แล้วก็ท่านเกษตรตำบลโนนสวางทั้งสามท่านนะครับ ที่มาร่วมปลูกนะ อ้าว ไปปลูกกันเลยครับ ต้นไหนนะครับ ไปปลูก
ไปเลยลูก ไป
ท่าน
ฝั่งทิศนี้เลยนะคะ ถนนลูกรังนะคะ
ท่านปลัดนะครับ ปลูกต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้ชื่อหยังครับ
เชิญด้านหน้าเลยนะคะ ไปตามถนน
โนนสว่าง ต้นโนนสว่าง
ต้นโนนสว่าง
ปลัดปลูกต้นโนนสว่างนะ เป็นต้นไม้
ต้นโนนสว่างนะครับ ต้นนี้ต้นโนนสว่าง
งานป้องกันกับงานสร้างนะคะ
ต้นไม้ที่ปอปลูกนี่คือสิงามขนาด <laughs> ต้นยางเนาะ ต้นยาง อ้าว ท่านปอปลูกเรียบร้อย ต่อไปท่าน ผอ. ท่าน ผอ. อาคมกำลังปลูกต้นไม้ อ้าว ปลูกลงไปครับท่าน ผอ. เอาเบิ่งเกษตรปลูกต้นไม้สิใหญ่อยู่บ่เบิ่ง
ปลูกมา 3 ปี
ฮะ ปลูกจักปีแล้วเจ้า
ปลูก 3 ปีแล้วครับ
เอาดีๆ เลย คันปลูกเข้าไปต้นนี้บ่ติด บ่ให้มาอยู่โนนสว่างเด้อ ผอ. นี่
เอ้า ไปเบิ่งท่านประธาน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เดี๋ยวสิไปให้นายกปลูกซะก่อน เจ้าอย่าฟ้าวปลูก เดี๋ยวเบิ่งนายกเพิ่นปลูกก่อน ท่านบัวพันธ์ วรรณา ทางไหนเนาะ จังสิแจ้งเนาะ
โอ้ จังได๋เนาะ จังสิเห็นเนาะ
เอ้า ท่านบัวพันธ์ วรรณาปลูกต้นไม้ ปลูกต้นหยังครับนี่
ต้นยางนาครับ
ต้นยางนา โอเค ท่านบัวพันธ์ปลูกยางนา เบิ่งคู่กันกับประธานสภา ประธานสภาอุ๋ย พ่อใหญ่อุ๋ยปลูกหยังนี่เจ้า
ยางนาคือกันครับ
ปลูกยางนาคือกันบ่
ต้นบ่ใหญ่ส่ำของนายกก็ได้ แต่ว่าประธานใหญ่อาจสูงกว่าด้วยนี่
โอ้ นายกก็ทุ่มเทแท้ปลูกต้นไม้
โอเค โอเค โอ้ย เพิ่นจะให้ทุ่มเท
โอเค ใหญ่ขนาด
ไป ไป โอเคครับ
เอา
ดูตัวอย่างจาก
เบิ่ง เบิ่ง
โรงเรียนบ้านแข็งขยันสิคะ พนักงานค่ะ
น้องนายก ครับผม ปลูกหยังนี่
ต้นไม้
โอ้ คือท่าทางแต่เจ้า หันเบิ่งกล้องเบิ่งก็เด้อล่ะ จักปีมันสิใหญ่ต้นไม้จะปลูกนี่ 2 ปี ใหญ่แท้บ่ โอเค ใหญ่ก็ใหญ่สั่น เบิ่งท่านยุทธนา ปลูกหยังนี่
โอ้ย ต้นยางครับ ยางนาครับ
ต้นยางนาบ่
ครับ ครับ
โอเค ปลูกไว้นะ ให้มันใหญ่
หลายต้นนี่มันใหญ่เลย
ต้องปลูกหลายๆ ต้นนั่นบ่
ตัวนี้ 4 ปีแล้วเนี่ย
โอเค
ต่อไปดีแล้ว ต่อไปดีแล้ว
อ่ะ พ่อใหญ่ศิลา จะปลูกหยังนี่
ต้นยาง
โอเค ท่านกร ปลูกหยังเจ้า
ยางคือกันครับ
ยางนา
ยางนา
โอ้ ยางนา ท่านสายยน ท่านสายยนปลูกหยังนี่เจ้า
โอ้ ยังน้อยเลยครับเนี่ย
จำบ่ได้แม่นบ่
จำบ่ได้
เออ เอาท่านรอง ท่านรอง ปลูกหยังท่านรอง
ปลูกต้นยางนาครับ
ยางนา โอเค เบิ่งผู้ใดล่ะนี่ ท่านสมาชิก อบต. หมู่ 2 ปลูกหยังเจ้า
บ่จักชื่อมันครับ
โอ้ย เอ้า ป๊าด น้องๆ หนูๆ ทำไมปลูกต้นไม้สวยจังเลย อันนี้น้องๆโรงเรียนจากโรงเรียนหยังครับ โรงเรียนขยัน ดูหน้าคุณครูหน่อย สวยไหมคุณครู หน้าคุณครูสวยไหม เบิ่งหน้าเนี่ยเด้ คุณครูต้องเห็นหน้านำเด้จังสิสวย บ่ยอมมาเห็นหน้าเลยคุณครู ไหนแข็งขยัน แข็งขยัน ไหนขอมือชูมือหน่อย อันนี้น้องๆนะครับ จากโรงเรียนแข็งขยันนะครับ เอ้า เด็กชายอะไร ประภาวินก็มาด้วยเหรอครับ ไหนดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย ประภาวิน ดูหน้าหน่อยเร็ว โอ้ย ไม่ยอมดูหน้าเลย แกะดูหน้าหน่อยครับ
ยิ้มหล่อ
เอายิ้มหล่อมากเลย อันนี้เด็กชายประภาวินนะครับ ป้าด น้องๆจากโรงเรียนแข็งขยันน่ารักมากเลยนะครับ ร่วมกันปลูกต้นไม้ โอ้โห อ่ะ ไปต่อเฮา มื้อนี้มาหลายนะครับ พี่น้องตำบลโนนสวางมากันหลาย มาปลูกต้นไม้ พื้นที่ป่า อันนี้เป็นกลุ่มของพนักงานบ่นี่ ท่าน ผอ. ผอ. โยธาเบิ่ง ผอ. ตะ โอ้ บ่แม่นบ่นี่ โอ้ ท่านนายช่าง เออ นายคนขับรถ <laughs> ไอ้ไม้ เฮ็ดหยังเจ้า
ฝ่ายขุด
อ๋อ ฝ่ายขุด ฝ่ายขุด ต่ออ้ำ ปลูกอะไร
ต้นยาง
เออ ต่อจำปีปลูกหยังเจ้า
ต้นอะไรเอ่ย ไม่รู้ชื่อเลย
บ่
ต้นชะมวง
ปลูกหรือยังหัวหน้าวิระเจ้า
ปลูกแล้วครับ
ปลูกแล้วบ่
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค ปลูกเรียบร้อย
ไปแล้ว
บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ บ่ฮ้อน หลายๆคน มื้อนี้พี่สมหมายเฮาเป็นพนักงานขุดบ่เจ้า พี่สมหมายเป็นพนักงานขุด <laughs> พนักงานขุด เอาไปต่อ เอาน้องโอ เอาปลูกยิ้มหน่อย ปลูกต้นไม้ ต้นไม้จะได้สวยเหมือนคนปลูก มา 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 สั่งตาโอ ผอ. ตามมาปลูกมา เดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่ เจ้าสิปลูกต้นไม้บ่นี่ ปลูกต้นหยังเจ้า ปลูกแล้วอย่าลืมมาใส่ฝุ่นเด้
ต้นรัก
ปลูกต้นรักบ่
แป้นเด้อ
ต้นยางนะ ส่วนใหญ่จะปลูกไม้ยางกัน เพราะว่าไม้ยางนี่ ถ้าปลูกใหญ่อุดมสมบูรณ์แล้วสิเฮ็ดให้มันเกิดความสวยงาม อันนี้ ผอ. ตาปลูก อันนี้น้องปูสิปลูกหยังน้องปู
ไหนต้นหยังค่ะ
<laughs> ต้นหยังบ่ฮู้จัก
ประดู่ ประดู่
ผักอีรุม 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 น้องปูจะปลูกผักอีรุม ต่อน้อยปลูกหรือยัง
ปลูกแล้วค่ะ
ปลูกอะไร
ปลูกอะไรนี่ ต้นอันนี้นะ
ต้นอันนี้นะ คือต้นหยังอะ
ต้นชมพู่
ชมพู่ อ๋อ ปลูกชมพู่เลยบ่ เดี๋ยวเฮาข้ามไปเบิ่งฝั่งนั้นครับ ว่าเพิ่นปลูกอิหยังกันฝั่งนั้น ดูอุ๊บ บรรยากาศการปลูกต้นไม้นะ โครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ วันที่ มื้อนี้ครับปลูกวันที่ 10 นะครับ ปลูกก่อน 1 วัน ท่าน สบต ปลูกหยังนี่เนาะ
อันของเพิ่นของอันนั้น อบต. ปลูกแล้ว
ไป วันนี้เบิ่งน้องๆ จากโรงเรียนโนนสวางประชาสรรค์
หรือว่าเราจะไปตรงนั้นก็ได้ หรือตรงนั้นก็ได้
คุณครู สิปลูกต้นไม้หยังมื้อนี้
สวัสดีค่ะ อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย จะเป็นเพิ่นงามเนาะ สาวนปนี่เนาะ
สาวนปเป็นผู้งาม
เออ ไป ร่วมกันปลูกต้นไม้กัน เฮากำลังสิไปปลูกต้นไม้กัน
ไปค่ะ
เออ ไปเลย ไปเลย เอาตามไป
ตามได้
อย่าข้ามไปพู้น ไปนำถนนติล่ะ บ่ เพิ่นบ่ปลูก เพิ่นปลูกแต่ฝั่งนี่ เอาย่างไปเบิ่งกลุ่มนะ เป็นไผกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เป็นใคร มา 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 สิเอารูปไปโชว์ผู้บ่าว บ่เห็นหน้าคือเก่าล่ะ บ่เห็นหน้าคือเก่า บ่เปิดหน้าเนาะ วันนี้พี่ต๋อยทำงานหนักมากเลย ถ่ายรูปทั้งวันเลยพี่ต๋อย ทำงานหนักมาก <laughs> อ้าว อันนี้น้องๆ จากโรงเรียนใดนี่
โนนสว่างครับ
โนนสว่างใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้มากี่คนครับ
15 คน
มา 15 คน อ้าว เพื่อนบอกว่า 16 คน แน่ คุณครูอะไรพามาลูก ครูโอ๊ตพามา หนูทำอะไรครับ ปลูกต้นอะไรลูก
บ่ได้ปลูก มันแต่ต้นใหญ่ล่ะนี่
เอาปลูกเลย ไอ้คุณครูอะไรสวยๆ เสื้อขาวๆ นี่
คุณครูพยอม
คุณครูพยอมเหรอ
คุณครูพยอมนามสกุลสวยที่สุด
อ๋อ คุณครูมาจากไหนครับคุณครู
คุณครูมาจากบ้านคำแม่มุ้ยค่ะ
เหรอ อ๋อ เป็นคนคำแม่มุ้ยใช่ไหมครับ
โสดด้วยนะคะ โสด
โอ้ย ผู้ใดสนใจติดต่อนะครับ คุณครูสวยพยอมนะครับ จากโรงเรียนคำแม่มุ้ย
คุณครูพยอมคนสวย
นะครับ อ้าว ไปต่อ ไปต่อ
หนูขอเนี่ยหยิบอันนี้
ปั๊บ ปั๊บ อันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ปลูกต้นไม้ เอ้า รอดอบ่นี่ รอหยังนี่
รอดอครับ
รอดอบ่นี่
ครับ
อ๋อ รอดอตัวนี้ รอดอคือบ่ถือเสียมมานำเนาะ อ๋อ มาอยู่บ่นี่
อาบอด
เอ้า หนูๆ ทำอะไรครับ ฮะ
ต้นไม้ครับ
ต้นอะไรที่หนูปลูก
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ โอ้ย จะปลูกต้นหยังเบิ่ง เขาเอิ้นต้นหยังนี่ น่าจะเป็นต้นมันปลาบ่ มันปลาบ่ อันนี้น้องๆ จาก นป อีกกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางมา เออ ก็ส่งเซฮงเซฮายหน่อย เออ <laughs> ปลูกต้นอะไรลูก หืม ต้นหยังอ่ะ ต้นอีลำบ่ลูก แม่นอยู่บ่ เป็นผักอีลำอยู่บ่ น่าจะใช่ผักอีลำ <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งสาวๆ นป ปลูกต้นไม้เบิ่ง สิปลูกเป็นอยู่บ่เบิ่ง อันนี้น้องๆ จาก นป เบิ่งเพิ่นสิปลูกเป็นอยู่บ่นี่เบิ่ง ปาด มีแต่คนนั่งถ่าปลูก มีแต่คนนั่งถ่าปลูก บ่มีคนขุด คนขุดผู้เดียวบ่นี่
สองครับ ก็อยู่คนหนึ่ง
บ่ เอาปลูกเข้าไปนะครับ เป็นการปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้คือรอบที่แล้ว เฮามาปลูกนี่คือรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วมาปลูกคือต้นยางนา แต่นี่คือต้นยางนาคือการปลูกรุ่นที่แล้ว แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบที่สอง
เอาผู้ใดบ่ได้
เออ
ไม่ใช่
นะครับ เอา จะ 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้พอกัน จบไปก่อน เดี๋ยวจักหน่อยถ่ายอีกคลิปใหม่ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ในคลิปต่อไปเนาะ